ใส่บาตรอย่างไรให้ได้บุญส่งถึงพระพุทธเจ้าและพระสุปฏิปันโน สวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่าน ไลฟ์สาระ Channel ในวันนี้มีเรื่องราวดีๆ มาฝากท่านผู้ฟังกันอีกเช่นเคยครับ กัลยาณมิตรที่เคารพ การใส่บาตรให้เกิดประโยชน์อย่างเต็มที่นั้นไม่ใช่เรื่องยาก แต่ทำอย่างไรให้เกิดกุศลแรง การตักบาตรเป็นประเพณีที่เราชาวพุทธควรปฏิบัติ เพราะเป็นการให้กำลังใจแก่พระภิกษุสามเณรได้มีโอกาสศึกษาเล่าเรียนอย่างเต็มที่ ประพฤติปฏิบัติตามพระธรรมวินัยและสั่งสอนประชาชน เป็นการสืบต่ออายุพระพุทธศาสนาให้มั่นคงถาวรสืบไป ทั้งนี้จะเป็นผลดีแก่ผู้ปฏิบัติด้วย เพราะทำให้เป็นบุญกุศลเกิดขึ้นแก่จิตใจ และเป็นการส่งเสริมผู้ทรงคุณธรรม จุดประสงค์ในการทำบุญตักบาตร 1 เป็นการลดความเห็นแก่ตัว 2 เป็นการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา 3 เป็นการเพิ่มความสุขและสิริมงคลแก่ตนเอง 4 เป็นการสั่งสมบุญในแต่ละวัน เพราะการสั่งสมบุญเป็นเหตุนำมาซึ่งความสุข 5 เป็นการเริ่มต้นวันใหม่ด้วยการทำบุญทำใจให้แจ่มใส 6 เป็นการทำที่พึ่งคือบุญให้แก่ตนเองในอนาคต 7 เป็นการอุทิศส่วนบุญแก่ผู้ล่วงลับไปแล้ว 8 เป็นการช่วยรักษาพุทธประเพณี ด้วยเหตุนี้โบราณอาจารย์กล่าวไว้ว่าการทำบุญตักบาตรจะสมบูรณ์ได้ต้องมีองค์ประกอบที่สำคัญดังนี้ 1 ต้องเตรียมใจให้พร้อม ข้อนี้ถือว่าสำคัญมาก เพราะบุญที่แท้จริงนั้นอยู่ที่ใจของผู้ถวาย ท่านแนะนำให้รักษาเจตนาให้บริสุทธิ์ทั้งสามขณะคือ 1 ก่อนถวายตั้งใจเสียสละอย่างแท้จริง 2 ขณะถวายก็มีใจเลื่อมใสถวายด้วยความเคารพ 3 หลังจากถวายแล้วต้องยินดีในทานตัวเอง จิตใจเบิกบานเมื่อนึกถึงทานที่ให้ได้ถวายแล้ว การทำใจให้ได้ทั้งสามขณะดังกล่าว นับว่ายากมาก เพราะเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่อาจทำให้ใจเราเศร้าหมองในขณะใดขณะหนึ่งได้ 2 ผู้รับคือพระภิกษุสามเณรเป็นผู้สำรวมระวัง มีข้อปฏิบัติดีงามตามพระธรรมวินัย ใฝ่ศึกษาเล่าเรียนพระพุทธพจน์ ทรงจำนำมาบอกกล่าวสั่งสอนได้ และเป็นผู้ปฏิบัติเพื่อบรรเทาราคะ โทสะ โมหะ จนสามารถละขาดได้อย่างสิ้นเชิง 3 ของที่ถวายจะต้องได้มาด้วยสุจริตใจ ไม่เบียดเบียนผู้อื่นให้เดือดร้อน และที่สำคัญคือสิ่งนั้นต้องเหมาะสมแก่พระภิกษุสามเณรด้วย ตามหลักคำสอนในพระพุทธศาสนา มีเป้าหมายเพื่อให้มนุษย์ปลดเปลื้องตนเองจากทุกข์ มีจิตใจเป็นอิสระเหนือทุกอย่าง กัลยาณมิตรที่เคารพหลักการดำเนินชีวิตของชาวพุทธนั้นต้องสอดคล้องกับเป้าหมายดังกล่าว ซึ่งโบราณอาจารย์ท่านบัญญัติไว้อธิษฐานไว้ที่เป็นสากลนิยมว่า อิทังทานัง สีละวันตานัง ภิกขูนัง นิยาเทมิ สุทินนัง วะตะเมทานัง นิพพานะปัจจโยโหตุ อนาคเตกาเล ข้าพเจ้าขอนอบน้อมถวายทานนี้แด่ภิกษุสงฆ์ผู้มีศีล ขอท่านทั้งหลายถวายดีแล้ว จงเป็นเหตุให้ถึงพระนิพพานในอนาคตกาลเบื้องหน้าโน้นเทอญ อีกบทหนึ่งเป็นคำอธิษฐานถึงพระสังฆรัตนะว่า นัตถิเม สรณังอัญญัง สังโฆเม สรณังวรัง เอเตนะ สัจจวัชเชนะ โสตถิเม โหตุสัพพทา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยสัจจวาจานี้ ขอความสวัสดีจงมีแก่ข้าพเจ้าในกาลทุกเมื่อเทอญ วิธีปฏิบัติในการใส่บาตรโดยปกติแล้วภิกษุสามเณรจะเดินเรียงแถวลำดับอาวุโสไปบิณฑบาตตามละแวกบ้าน เมื่อถึงหมู่บ้านที่กำลังรออยู่ ก็จะยืนเรียงเป็นแถว แต่ในกรุงเทพหรือในบางจังหวัดภิกษุสามเณรมักไปตามลำพัง ไม่ได้เดินเรียงแถว ทั้งนี้ภิกษุสามเณรในกรุงเทพมีจำนวนมาก จึงไม่สะดวกที่จะเดินเรียงแถวกันไป และผู้ที่จะนำอาหารมาตักบาตรได้นั้นครบทุกรูป การตักบาตรเป็นสังฆทาน คือการถวายโดยไม่เจาะจง จึงควรตั้งใจว่าจะทำบุญตักบาตรแก่ภิกษุสามเณรในพระพุทธศาสนาโดยไม่เจาะจงว่าเป็นรูปใดรูปหนึ่ง เมื่อภิกษุสามเณรรูปใดผ่านมาก็ตั้งใจตักบาตรแก่ภิกษุสามเณรรูปนั้นและรูปอื่นๆไปตามลำดับโดยปฏิบัติดังต่อไปนี้ 1. จัดเตรียมอาหารที่สะอาดถูกสุขลักษณะใส่ภาชนะเรียบร้อยมากหรือน้อยตามความต้องการ 2. นำอาหารที่เตรียมไว้ไปคอยตักบาตร ก่อนที่จะตักบาตรควรตั้งจิตถวายด้วยศรัทธา และควรเคารพความปรารถนา เพื่อทำกิเลสให้ลดน้อยลงไปจนหมดไปในที่สุด 3. ขณะตักบาตรควรอยู่ในอาการสำรวมและเคารพ 4. เมื่อตักบาตรเสร็จแล้วควรแสดงความเคารพด้วยการไหว้ 5. หลังจากตักบาตรควรอุทิศส่วนกุศลให้แก่บรรพบุรุษหรือผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว การกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลจะใช้คำภาษาบาลีหรือภาษาไทย ควรใช้ทั้งสองภาษาก็ได้ ดังต่อไปนี้ สุทินนัง วะตะเม ทานัง อาสวักขยาวะหัง โหตุ ทานของข้าพเจ้าให้ด้วยดีแล้ว ขอจิตข้านี้จงสิ้นจากอาสวะกิเลสเถิด คำกรวดน้ำแบบย่อ อิทังเม ญาตินังโหตุ ขอส่วนบุญกุศลจงสัมฤทธิ์ผลแก่ญาติของข้าพเจ้า ดังตั้งใจด้วยเถิด อานิสงส์ของการตักบาตร 1. ทำให้สุขทั้งกายทั้งใจ อายุ วรรณะ สุขะ พละ 2. มีสุขภาพแข็งแรง อายุยืนยาว โรคภัยน้อย 3. มีทรัพย์สมบัติมาก เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี 4. ถึงพร้อมด้วยรูปสมบัติ ทรัพย์สมบัติ ทิพยสมบัติ และนิพพานสมบัติ ข้อควรระวังในการทำบุญตักบาตร 1. เมื่อพระสงฆ์เดินผ่าน เราจำเป็นต้องนิมนต์ท่านทุกครั้ง 2. หากถวายปัจจัยต้องใส่ในย่ามเท่านั้น 3. ทุกครั้งที่จะกรวดน้ำให้ทำการตั้งนะโมสามจบก่อนทุกครั้ง 4. อย่าให้ทัพพีหรือภาชนะโดนบาตร 5. อย่าชวนพระพูดคุยขณะใส่บาตร 6. ควรถอดรองเท้าทุกครั้ง 7. ไม่ควรใส่สิ่งของที่ใหญ่เกินไป เช่นขวดน้ำ ข้าวถุงใหญ่ 8. ควรจัดอาหารที่หาสะดวก 9. ไม่ควรใส่อาหารกระป๋อง ของดิบหรือของเหลือที่รับประทานแล้ว กัลยาณมิตรที่เคารพ เราจะเห็นว่าการใส่บาตรให้เกิดประโยชน์อย่างเต็มที่นั้นไม่ใช่เรื่องยาก แต่ในบางจุดที่ดูเหมือนว่ามีรายละเอียดมากมาย นั้นเป็นเพราะเราชาวพุทธทุกวันนี้เหินห่างจากวัดไปมาก แต่ก็ไม่ใช่เรื่องเหลือวิสัยที่เราจะนำมาปฏิบัติ ทั้งนี้มิใช่เป็นเพราะเราได้รับบุญจากการตักบาตรอย่างเต็มที่เท่านั้น แต่การใส่บาตรอย่างเหมาะสมยังช่วยสืบต่ออายุพระพุทธศาสนาให้ยืนยาว เอื้อประโยชน์ต่อสังคมและคนรุ่นหลังต่อไป ช่วยคุณค่าของการใส่บาตรยังคงอยู่ อย่างพร้อมมูลในทุกด้าน มิใช่เป็นเพียงพิธีกรรมที่สักแต่ว่าทำตามๆ กันไปเท่านั้น และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆ ที่นำมาฝากท่านผู้ฟังในวันนี้ ฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แชร์ออกไปเพื่อเป็นธรรมทาน การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง สำหรับวันนี้เจริญในบุญ ขอบพระคุณสวัสดีครับ